เดี๋ยววันนี้รู้จักแน่นอนกับรถคันนี้รถเข้าใหม่ที่เรียกได้ว่าราคาตอนเปิดตัวเนี่ยเกือบ 2 ล้านบาท ตอนนี้เหลือราคาเท่าไหร่สภาพเป็นอย่างไร Mitsubishi Outlander ไปดูกันดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับเราอยู่กับรถเข้าใหม่คันนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นรถคันแรกของค่าย Mitsubishi ที่เป็นระบบพลังงานทางเลือกนี่คือ Mitsubishi Outlander Phev ครับเป็นรุ่น 2.4 GT Premium รุ่น Top Option เต็มนะครับและที่สำคัญเป็นปี 2021 ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยน่าใช้มากสมรรถนะดีมากในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับถือว่าเป็นจุดเด่นครับประหยัดได้ถึง 52 กิโลเมตรต่อลิตรแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่นะครับด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเขาสามารถชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ไกลถึง 55 กิโลเมตรเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นการขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อนะครับตอนเปิดตัวเคยขายอยู่ที่ 1,759,000 บาท วันนี้ONE2AUTO นะครับประหยัดได้ถึง 1 ล้านบาทเลยนะหากใครสนใจรถคันนี้นะครับไปดูรีวิวกันเลยดีกว่าครับเรามาเริ่มต้นดูกันที่ด้านหน้าของ Mitsubishi Outlander คันนี้กันก่อนเลยนะครับสำหรับฝากระโปรงด้านหน้าคันนี้นะครับเป็นสีขาวมุกทั้งคันนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับไม่มีริ้วรอยสภาพสวยนะครับนอกจากนั้นนะครับในส่วนของกระจังหน้าตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมทำให้ดูหรูหราแข็งแรงนะครับแล้วก็น่าใช้งานครับไฟหน้าของ Mitsubishi Outlander คันนี้นะครับก็เป็นแบบ Twin Projector LED นะครับมาพร้อมกับ Daytime Running Light ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็กระจกครอบไฟตรงนี้ไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะมีที่ฉีดไล่แมลงนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์นะครับรวมถึงการตกแต่งต่างๆนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ 100% ครับสเปคเครื่องยนต์ของ Outlander คันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นระบบพลังงานทางเลือก Plug-in Hybrid คันแรกของ Mitsubishi ที่มานำจำหน่ายในไทยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับสมรรถนะดีมากๆด้วยนะครับเพราะว่าแรงม้าแรงบิดสูงมากๆนะครับอัตราการเร่งดีแบบนี้นะครับแต่ว่าประหยัดน้ำมันนะครับก็ประหยัดน้ำมันได้ถึง 52 กิโลเมตรต่อลิตรนะรวมทุกพละกำลังแล้วก็รวมทุกระบบนะครับแล้วก็ในส่วนของ มอเตอร์ไฟฟ้านะครับเวลาคุณชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 1 ครั้ง 100% ต่อ 1 การชาร์จเนี่ยสามารถวิ่งด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าได้ไกลนะครับสูงสุดนะครับถึง 55 กิโลเมตรเลยนะไกลมากๆเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์สันดาปนะครับเป็นเครื่องยนต์ MIVEC นะครับเบนซิน 2.4 ลิตรนะฮะ128 แรงม้านะครับให้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 137 นิวตันเมตรนะครับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับด้านหน้านะครับตรงนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พละกำลังนะครับ 82 แรงม้านะครับ 199 นิวตันเมตรนะครับแล้วก็มอเตอร์ด้านหลังนะครับที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับให้พละกำลังอยู่ที่ 95 แรงม้านะครับ 195 นิวตันเมตรนะครับถือว่าพละกำลังของมอเตอร์แต่ละตัวนะครับเยอะมากๆเลยนะแต่ว่าประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้นะครับในเรื่องของการใช้งานนะครับก็เน้นในเรื่องของการขับขี่ที่อัตราการเร่งดีประหยัดน้ำมันขับขี่ปลอดภัย ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยครบจบในคันเดียวแน่นอนนะหากใครนะครับที่สะดวกชาร์จแบตเตอรี่ทุกวันก็ถือว่าน่าใช้งานแล้วก็ประหยัดมากด้วยครับล้อแม็กในรุ่นท็อปนะครับรุ่นนี้นะครับเขาก็จะให้เป็นขอบ 18 นิ้วนะครับแล้วก็เป็น multi-spoke แบบนี้ซึ่งเป็นซิกๆแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นสี two-tone ด้วยนะค่อนข้างสวยเลยนะครับคันนี้ไม่มีริ้วรอยเลยสภาพสวยใหม่ ยางนี่รุ่นท็อป Bridgestone เลยนะครับ ซีรีส์ยางของเขาเป็น 225/55 R18 ดอกยางเต็มแก้มยางหนานะครับ แล้วก็สภาพซุ้มล้อสวยใช้งานได้ยาวๆครับแบบนี้ มาดูด้านข้างกันต่อเลยนะครับสำหรับ Outlander นะครับถือว่าดีไซน์หรือว่าการออกแบบของเขาเนี่ยหรูหราน่าใช้งานนะครับ แล้วก็เส้นสายเนี่ยค่อนข้างโฉบเฉี่ยวค่อนข้างสวยนะครับ นอกจากนั้นนะครับสีขาวมุกทั้งคันไม่มีริ้วรอยเลย รอยดุ้งรอยลักยิ้มไม่มีนะครับ ตรงนี้มีการติดฟิล์มพร้อมใช้งานติดกันสาดเรียบร้อยนะครับ ด้านบนหลังคานะครับเขามีราวหลังคาสามารถติด rack แล้วก็ใส่ในส่วนของสัมภาระเพิ่มเติมได้ หลังคาเขาก็ไม่มีรอยแบบรอยดุ้งรอยลักยิ้มนะครับ สภาพสวยครับ มือจับประตูนะครับเป็นสีโครเมียมแบบนี้มีระบบ Keyless Go แล้วก็ด้านล่างนะครับมีการตัดขอบนะครับในส่วนของประตูด้านล่างเนี่ยด้วยวัสดุโครเมียมทำให้ดูหรูหราน่าใช้งานครับ กระจกมองข้างนะครับก็จะมีในส่วนของ blind spot แล้วก็เป็นแบบปรับพับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวนะครับแล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ หากใครนะครับที่กำลังมองหารถสไตล์ครอบครัวเนี่ยส่ง 5 ที่นั่ง แล้วก็เป็นพลังงานทางเลือกจากค่ายรถญี่ปุ่นนะ ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ เพราะว่าคุ้มค่าน่าใช้งานราคาไม่ตกแน่นอนครับ แบตเตอรี่ของ Outlander คันนี้นะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ 13.8 กิโลวัตต์ hour นะครับแล้วก็ในส่วนของจุดชาร์จของแบตเตอรี่นะครับจะอยู่ด้านท้ายฝั่งขวานั่นเองนะครับของตัวรถเนาะตรงนี้นะครับก็สามารถชาร์จทั้ง DC Charger แล้วก็ AC Charger ได้เลยนะครับถ้าเกิดในส่วนของ DC Charger นะครับก็ใช้เวลาประมาณ 45 นาทีนะครับชาร์จเต็ม 80%นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็น AC Charger เต็ม 100%นะใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงครับมาต่อกันที่ด้านท้ายของ Mitsubishi Outlander คันนี้นะครับด้านท้ายก็สวยเลยนะครับเพราะว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยใส่ออปชันเข้ามาเต็มเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสปอยเลอร์หลัง ไฟเบรกดวงที่ 3 shark fin นะครับแล้วก็ในส่วนของการตกแต่งต่างๆ ใช้วัสดุเกรดพรีเมียมเลยนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีในส่วนของกันชนด้านท้ายที่ยกตัวกันชนด้านท้ายขึ้นมาทำให้ดูแบบบึกบึนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นด้วย โดยการติดตั้งตัวนี้ครับชุดแต่งด้านล่างนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดด้วยกันนะครับอย่างคันนี้นะครับไฟท้ายของเขาเป็นไฟท้ายแบบ LED แล้ว แล้วก็มีกล้องถอยหลังให้ใช้งานด้วย ในส่วนของคันนี้นะครับเป็นในส่วนของการขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อ Super All Wheel Drive Control นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการขับขี่นะครับก็ใช้งานง่าย เน้นการขับขี่ที่ปลอดภัยเกาะถนนนะครับของรถคันนี้เลยครับเรามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับสำหรับด้านท้ายนะครับประตูท้ายเนี่ยเป็นประตูท้ายแบบไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับแตะเปิดได้นะ นอกจากนั้นนะครับก็อุปกรณ์ครบสามารถมาตรวจสอบได้ที่ONE2AUTO เลยน็อตด้านท้ายนะครับก็น็อตเดิมฝากระโปรงเดิมนะฮะไม่เคยมีการขยับน็อต sealer เดิมนะครับเม็ดอาร์ตอูเรงตัวสวยนะครับเบาะที่นั่งแถว 2 ก็สามารถปรับแล้วก็พับเก็บสัมภาระได้นะครับเราจะเห็นได้ว่าพื้นที่เก็บสัมภาระของ Outlander คันนี้คือใหญ่แล้วก็กว้างมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถเอาไปใช้งานขับทั้งในเมืองและนอกเมืองคันนี้ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของ sizing มากเลยครับตอนนี้นะครับผมอยู่ภายในตัวรถของ Mitsubishi Outlander นะครับอย่างแรกนะครับในเรื่องของดีไซน์การออกแบบภายในตัวรถนะครับก็ถือว่าใช้วัสดุที่หรูหราน่าใช้งานนะครับอย่างเช่นเบาะหนังนะครับเบาะหนังเขาเป็นเบาะหนังทั้งคันสีดำแต่ว่ามีการตัดเย็บเป็นลายแบบ diamond cut ซึ่งเป็นลายข้าวหลามตัดแบบนี้นะครับ นะเบาะหนังนี่ก็นั่งนุ่มนั่งสบายพื้นที่นี่คือใหญ่มีความกว้างนะครับยืดขาได้นะครับเบาะคู่หน้าเป็นเบาะคู่แบบปรับไฟฟ้านะครับซึ่งอันนี้นะครับเขาให้มาในรุ่นนี้เลยนะครับแล้วก็ออปชันนะครับที่เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานของรถคันนี้นะครับอย่างเช่นหน้าจอตรงนี้นะครับก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ที่อยู่ใน Outlander นะครับสามารถเชื่อมต่อกับ Bluetooth ได้ USB port ได้นะครับนอกจากนั้นนะครับก็ฟังเพลง FM AM ได้หมดเลยนะครับเกียร์ของ Mitsubishi Outlander คันนี้นะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้าที่เป็นดีไซน์แบบใหม่เป็นจอยสติ๊กใช้งานง่ายนะครับแล้วก็สวิตช์ง่ายด้วย นอกจากนั้นนะครับใครที่ต้องการชาร์จไฟฟ้ากลับเข้าไปสู่แบตเตอรี่ของตัวรถคันนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของโหมด Self Charge ด้วย สามารถกดปุ่มใช้งานได้เลยนะแล้วก็มี EV Mode ด้วยนะครับซึ่งเวลาที่คุณชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100%คันนี้นะครับสามารถวิ่งได้ไกลถึง 55 กิโลเมตรโดยที่ไม่ใช้น้ำมันเลย โดยใช้แต่มอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับโหมดการขับขี่นะครับที่เป็นแบบ 4 wheel drive ด้วยนะสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลย ไม่ว่าจะเป็นโหมด Snow โหมด Rock โหมด Normal โหมด Sport นะครับอันนี้ก็ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากนะครับใครนะครับที่เคยใช้งานแบบโหมดพวกนี้มาน่าจะใช้งานเป็นนะครับสุดท้ายแล้วนะครับภายในของเขานะครับพวงมาลัยของเขานะครับเป็นพวงมาลัยแบบเดียวกับ Pajero Sport นะซึ่งเป็น4ก้านแบบนี้นะครับฟังก์ชันเนี่ยใช้งานง่ายเลยนะครับมี Paddle Shift ให้ใช้งานหุ้มหนังด้วยนะครับไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยฉีกขาดเลย แล้วก็มี Cruise Control ที่เป็น Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับคันนี้นะครับเป็นปี 2021 รุ่นท็อปนะครับเลขไมล์ของเขาอยู่ที่ 141,000 โลครับเรียกได้ว่าสภาพแบบนี้ถือว่าคุ้มค่าครับสวยใหม่เลยครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมพาชมทั้งภายนอกภายในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าโอ้โหออปชั่นฟังก์ชันการใช้งานจัดเต็มเลยนะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากๆด้วย การขับขี่แบบ 4 ล้ออัตราการเร่งเครื่องยนต์ต่างๆนะครับคันนี้ถือว่าครบเครื่องเลยนะครับที่สำคัญครับเป็นพลังงานทางเลือก Plug-in Hybrid นะครับประหยัดน้ำมันได้ถึง 53 กิโลเมตรต่อลิตรด้วยนะครับคันนี้นะครับชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 1 ครั้งนะครับสามารถวิ่งได้ไกลถึง 55 กิโลเมตรด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียวด้วยนะครับหากใครนะครับที่ต้องการแบบรถสไตล์ครอบครัวใช้ในเมืองก็ได้ใช้นอกเมืองก็สบายนะต้องแนะนำคันนี้เลยนะเพราะว่าคันนี้ราคาคุ้มค่ามากตอนเปิดตัวของ Mitsubishi Outlander คันนี้นี่คือ 2.4 GT Premium นะปี 2021 เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 โลตอนเปิดตัวเคยขายอยู่ที่ 1,759,000 บาท วันนี้ONE2AUTO นะครับประหยัดได้ถึง 1 ล้านบาทเลยนะครับหากใครสนใจรถคันนี้นะครับขอเสนอขายเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้น และใครนะครับที่ต้องการจัดไฟแนนซ์กับรถคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 12,000 บาทต่อเดือนก็เป็นเจ้าของได้แล้วครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ต้องการดูข้อมูลเพิ่มเติมของรถคันนี้นะครับหรือว่าขอข้อมูลเพิ่มเติมนะติดต่อที่ONE2AUTO ได้เลยนะครับที่เบอร์โทรนี้ครับ 0616745885 นะครับแล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้นะครับรับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนนะครับอย่างคันนี้นะครับใครอยากดูข้อมูลผ่านช่องทางออนไลน์ของเราก็ยังมีในส่วนของ Facebook TikTok YouTube แล้วก็เว็บไซต์ให้ดูกันด้วยนะ อย่างเว็บไซต์นะครับ www.onetwoauto.com ตรงนี้นะครับข้อมูลครบถ้วนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นรถราคารถปีรถรวมถึงรูปรถที่มีมากกว่า 20 รูปต่อคันนะครับตรงนี้ก็เข้าไปดูได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับผมการันตีให้เลยนะครับว่ารถของONE2AUTO ทุกคันครับเป็นรถบ้านแท้ 100%ไม่มีรถชนหนักอย่างแน่นอน ที่สำคัญกว่านั้นนะครับยังมี warranty ให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับถึง 3 ปีหรือ 30,000 กิโลคุ้มครอง 118 รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วย อยู่ที่ไหนก็เป็นลูกค้าของONE2AUTO ได้เพราะONE2AUTO ซื้อรถมีคุณภาพ ขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ
ให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค